คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
เอาละครับผมนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม แอสการ์ดนะครับผมนะฮะผมก็มีทุนอยู่ สามพัน บาทนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ช่องสล็อตพาเพลินนะครับผม เอาเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวจะเอ้ยจะจะเอ้ยเอ้ยจะเอ้ยจะเอ้ยเอ้ยอ่าฮะสวยเอช่องหนึ่งมาดิโอ้โหเอช่องหนึ่งไม่มาเฮ้ย เฮ้ยขึ้นไป เดี๋ยวเริ่มไล่ bet กันตั้งแต่ bet สิบบาทไปเลย ก็คือว่าเด็กแรกไปไล่ bet ตั้งแต่ bet สิบบาทอะอะ bet ต่ำสุดแล้วเนาะผมนะเดี๋ยวแบบ bet สิบบาทต่ำสุดเลยเนี่ยคือต่ำสุดแล้วนะฮะ มันไม่ต่ำสุดแค่ bet สิบบาทนะมันมี bet ต่ำกว่านั้นอีกแต่ผมมาเล่นผมมาต่ำสุดแล้วสำหรับ bet นี้นะ พอแล้วเออ เฮ้ยจะอึ๊บอึ๊บอึ๊บอันแน่ เฮ้ยโอ้โหคิวมาดิโอ้โหคิวช่องสามไม่มา ไอ้ยะ คิวช่องสามมามันอาจจะได้เรื่องนะเอาจริงๆว่ามันอาจจะได้เรื่องนะ เอาจริงเลยเอาเอาจริงๆเลยเอาแบบจริงๆเลยนะถ้ามันมาถ้ามันมานะถ้ามันมาก็คือว่าบอกแล้วถ้ามันมา ถ้ามันมา ถ้ามันไม่มาก็คือมันไม่มานะผม เฮ้ยเพิ่มเข้าเปล่า โอ้โหเข้าจริงครับผมเข้าจริงครับ เข้าจริงครับผมนะฮะเข้าอยู่นะเข้าอยู่นะถือว่ายังเข้าอยู่นะฮะถือว่ายังเข้าอยู่นะ ได้อยู่ เข้าน้อยแต่เข้านะเออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับยังถือว่า มันจะมีโอกาสยังมีโอกาสนะ ถือว่ามันจะไปต่อหรือเปล่านี้ไม่รู้นะฮะ เหลือเจ็ดรอบเหลือเจ็ดรอบมาจ่ายเปล่าดูวันดูวันลุ้นเจ็ดรอบเนี้ยจึ๊บอ่าเหอะว่าวตลอดนะผมนะว่าวสะบัดคัดเสียเกียร์หลุดเลย จ่ายผมเถอะ จ่ายผมเถอะโอ้ยโอ้ยว่าวยังต้องเออเอาเหอะรอบสองรอบสุดท้ายเอาวะ โอ้โหตาย ดูตรงก็จบแล้วนะฮะไอเรื่อง โอ้โห สองรอบสุดท้ายจ่ายสองรอบสุดท้ายเฉยว่ะเฮ้ย โอ้โห อะไรอ่ะจ่ายมาได้ ไม่ถึงพันเลยนะถือว่าโอเคนะแปด ก็คือว่าแปดร้อยกว่าบาทนะฮะก็ถือว่าโอเคนะ ต้องบอกว่าแปดร้อยกว่าบาทถือว่าโอเคอยู่นะฮะ เออปุ๊บ bet สามสิบบาทนะ bet สามสิบบาทนะอย่าให้อย่าให้แบบว่า อย่าให้มันไอ้นี่น้อยไปนะฮะอย่าให้มันน้อยไปนะ ให้มันน้อยไปนะฮะ ให้มันน้อยไปอย่าให้มันน้อยไปจ่ายมาหน่อยจ่ายมาหน่อย เป็นห้าสิบบาทแล้ว <coughs> ก็คือมันตอนนี้คือ ตั้งแต่ไล่ bet มานะสิบ สามสิบห้าสิบเนี่ยนะ มันก็ยังไม่มี bet ไหนที่ยังจ่ายนะเกินเนี่ยคือตอนนี้ยังเข้าเนื้ออยู่นะฮะยังเข้าเนื้ออยู่นะ โดนเรื่อยๆฮะโดนไปเรื่อยครับโดนไปเรื่อย <laughs> โอ้โห ไม่วิบวับเลยว่ะเฮ้ย จ่ายเถอะนะฮะจ่ายมาหน่อยนะมันวิบวับวุบวับหน่อยนี่นี่ไม่ไม่วิบวับเลย อย่าให้มันจะต้องเออ ชึบโอ้โหเจมาต่อเจมาต่อแล้วไงต่อเจมาต่อแล้วไงต่อเอ้ยฮะ scatter ต้องมาแล้วอึดอึดอึดโอ้โห มาเว้ยมาเว้ยเริ่มเริ่มเริ่มได้เริ่มได้ฮะเริ่มบวกแล้วนะฮะ เริ่มจะมาแล้วเริ่มจะมาแล้ว เราจะตามเราจะตามควายออกมากลับมาได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ควายหนีออกไปแล้วคอกนึงนะผมนะฮะตอนนี้กำลังจะตามอยู่นะฮะผมใกล้แล้วนะฮะ ตอนนี้ยังเหลือประมาณสิบตัวนะครับผมนะตัวร้อยบาทนะ <laughs> โอ้ย ตามมาไปตามไปยาวๆอ่ะ อันนี้จะตามได้เปล่าก็ไม่รู้โอ้โห ขวานมาสวย จะบอกเลยขวานโล่ดอกเมื่อกี้นี้เนี่ยคือแบบว่า ได้นะขวานโล่ดอกเมื่อกี้นี้คือได้นะได้เลย ถึงจะได้น้อยแต่มันก็ได้นะเออ ได้นะแต่ได้นะนะครับผม ยังไงก็ได้นะจ้าบอกไว้ก่อนเลย อุ้ยบายนะดอกนี้สวย โอ้โหคูณไหลครับผมคูณไหลคูณไหลคูณสิบเอ็ดแล้ว คูณสิบสี่ไปต่ออีกเอ้า โอ้โห ผมชอบอย่างนี้แหละนะมันคูณมามามันคูณเท่นะคูณมาดีอ่ะ เกมนี้ไม่บอกว่าจริงๆก็เป็นเกมที่คูณมาดีนะผมบอกไว้ก่อนเลย ถ้าคือปกติมันมัน มันจะบอกว่ายังไงดีอะนะมันจะบอกว่ายังไงดี โอ้โหยังจ่ายอยู่ยังจ่ายอยู่ ยังจ่ายอยู่นะถึงจะแบบว่า เอ้ย เอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โห ว้าวจนตกใจอ่ะว้าวจนน่าตกใจเลย บทจะแบบว่า จะไม่จ่ายก็ไม่จ่ายเลยเนาะเออ บทจะไม่จ่ายก็ไม่จ่ายเลยนะฮะท่านผู้ชม บทจะจ่ายก็จ่ายนะบทจะไม่จ่ายก็ไม่จ่ายเลย แต่ถ้าจ่ายหน่อยก็จะดีนะ จ่ายผมเถอะ นี่ไงล่ะมาแล้วครับผมนะ ตอนนี้ก็กำไรมาแล้วนะห้าพันบาทนะครับผมนะกำไรมาแล้วห้าพันบาท โอ้โห จะบอกว่าบทนี้ก็คือว่า เอ้าเข้าฟรีเว้ย โอ้โหจบแล้วครับผมนะจบไปแบบสวยๆผมบอกให้เลยพอแล้วนะฮะเข้าฟรีดอกนี้ จะจ่ายก็จ่ายไม่จ่ายก็ต้องก็ต้องเลิกนะฮะถ้าไม่จ่ายก็ต้องเลิกนะ ถ้ามันไม่จ่ายมันก็ไม่จ่ายแล้วอ่ะเออเข้ามารอบนี้รอบที่สองรอบที่สามแล้วนะมันไม่จ่ายสักรอบเลยจะอยู่ต่อไหมล่ะอยู่ต่อมันดูดเงินนะฮะผมถามเลยอยู่อยู่ต่อก็ดูนะใครอยู่ต่อก็อยู่นะฮะแต่ผมบอกให้ว่ามันดูดเงินคืนแน่นอนอ่ะ โหตั้งนานมันไม่จ่ายเลยอ่ะ ก็ขอขอบอกนะฮะใครอยู่ต่อก็อยู่นะ ผมไม่อยู่คนนึงล่ะไว้ผมไม่อยู่คนนึงล่ะนะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรอบสุดท้ายเป็นไง ก็ยังไม่จ่ายโอ้โหเป็นร้อยเข้าฟรีจ่ายมาหกร้อยแปดสิบบาทโอ้ พอเหอะพอเหอะไม่อยู่แล้วนะก็โอเค โอ้โหกำไรห้าพันนะผมนะก็โอเคสำหรับวันนี้นะใครอยากจะตามนะสามารถตามได้เลยนะฮะใต้คอมเมนต์นะผมไปดีฝ่าบ๊ายบายจ้า